โอเคครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบนะครับมอเตอร์ 750 วัตต์ 48 โวลต์ตัวนี้นะครับกับ ชุดแบตเตอรี่นะครับขนาด 12 โวลต์ 20 แอมป์นะครับของรถไฟฟ้านะครับแล้วก็ อันนี้ไฟตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ชาร์จเราจะอยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการกินกระแสของมันจะกินไปกี่แอมป์นะครับผมก็ ตัวนี้จะเป็น boost นะครับอินเวอร์เตอร์ boost ไฟนะครับจาก 12 โวลต์เป็นตอนนี้ผม boost ตัวนี้ไว้เป็น 90 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ากำลัง ในการออกตัวนะครับ ทางเรียบนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับผม ดูกันนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆบิดไปนะครับ มาดูกันกินกระแสนะครับ ก็กินค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะถอยหลังกลับคืนนะครับ นี่นะครับ กินไป 20 แอมป์เลยนะครับถ้าพีคก็ประมาณ เกือบ 60 แอมป์น่าจะได้นะครับผมนี่ครับ โอเคผมก็มาทดสอบให้ดูกันนะครับ เป็นพื้นทางเรียบนะครับ ก็ค่อนข้างจะ ไปง่ายหน่อยนะครับผมแต่ทางชันก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ ผมก็มาทดสอบ กันให้ชมกันครับผมโอเคครับ